ทำไมจึงต้องร่ายรำไหว้ครูมวยไทยสี่ทิศ เนื่องจากเป็นการตรวจภยันตรายรอบด้านว่ามีหลุม มีหิน มีบ่อน้ำหรือไม่ ลักษณะการร่ายรำไหว้ครูมวยไทย แต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่หากการร่ายรำไหว้ครูมวยไทย เป็นการขึ้นพรมในลักษณะเดียวกัน นั่นหมายความว่าจะไม่สู้กันรวมไปถึงภูมิปัญญาของการกราบ ทำไมจึงต้องกราบ แล้ววางมือสองข้างไม่พร้อมกัน เพราะเป็นการตรวจดูภยันตรายระหว่างที่จะวางมือลง
มวยฟาดตะเกียบใช่ไหม
คือตัวเราเองก็ทำมวยไทยกระบี่กระบองอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะเราก็เลยอยากให้เด็กอ่ะได้ได้สัมผัสถึงรสชาติการเป็นแบบรากเหง้ารากเหง้าของของของไทยอ่ะที่มันขึ้นชื่อว่ามวยไทยมีกีฬาเดียวที่ที่ใช้ชื่อประเทศมาเป็นกีฬา
โอ้ มือบังคมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึก ไหว้ครูผู้สั่ง สอน เทพพนมพรหมสีหน้าอรชร ไหว้ขอพรสิทธิ์มีครู คอยสู้ กัน